เกอร์ก่อนมาตรงนี้ครับมีปิดป้อมด้วยครับแล้วเล่นเลยทันทีครับท่านบอกบอกครับสไลด์มาโยกคันโยกมาตรงนี้ได้ไปหนึ่งชุดเต็มๆแต่ว่ายังไม่ยังไม่ตายคุณได้ปิดมาแล้วยิงใส่ทางด้านของบอตายลงไปครับทางซาต้าไหลต่อมาได้ทางด้านของคู่เหมือนกันครับแล้วด้านหลังครับมีมวยกันอยู่ตรงนี้ยืนวัดใส่เดียวกันทางด้านศูนย์สองของเยอะกว่าก็แน่นอนว่าน่าจะฆ่าตัวของไฮเตะได้ครับตรงนี้พยายามจะเคลียร์ทางด้านเอ็มพีเซเยอร์ไป
ไวโอยิง
โดนดึงเข้ามาทางด้านของคาวายครับไม่มี ulti แล้วถอยมาก่อนตรงนี้ตายลงไปเหมือนกันครับแต่ก็ไล่ชีวิตของทางฝั่งเอ็กซ์ปอร์ตไม่ได้เหมือนกันแล้วยามิตรงนี้ครับโดนเก็บไปเหมือนกันเกิดขึ้นมาใหม่ทางด้านของเลเว
ไวโอมาฮะ
มาไม่ทันครับ
ใช่ครับโอ้แล้วโบงใส่แฮปปี้ไปครับกดตัวแข็งถูกจังหวะครับสำหรับแฮปปี้ครับตีดูเลือดไปก่อนครับโอ้โหแต่ว่าดูแล้วตอนนี้ยัง
อุ้ยสวย
trade first blood แรกไม่ได้ด้วยครับแล้วโดดเข้ามาหาตัวของดูดูฟาดเข้ามาแล้วกด punish เข้าได้ double kill โอ้โหแล้วปิดชะตากรรมตรงนี้โดยเคส จะมีเล่นใส่เลยครับคอนเคอร์ไปครับแล้วดูดูรออยู่ที่ด้วยครับมาร์คเทเตอร์เข้าไปหวังไห่มาด้วยครับตรงนี้ครับเฟิร์สวันรับเต็มนะครับตอนนี้แบร์เรสกำลังรอจังหวะครับผมท่ากัสยานตรงนี้ตีเข้าไปครับแล้วหมับใส่ทางเฟิร์สวันไปครับโอ้แล้วดูดูครับโอ้โหได้เก็บไปหนึ่งครับตรงนี้แล้วแบร์เรสต้องรีบ flicker หนีแต่ดูดูบอกว่ามานี่ก่อนนี่ครับค่ำคืนยัดหน้าเข้าไปครับแซนดี้ไหน
นุนุโชว์ไหม มีโอกาสได้โชว์ เฟิร์สวันซื้อ skill ไปหมดแล้วครับเฮ้ยแล้วเอาอีกเปล่าโอ้โห
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอาเยอะเกินจาน
ได้ฆ่าไปก่อนแล้วคีบด้านล่างเข้ามาต้องกลับไปกันก่อนแล้วหรือเปล่าครับทางด้านของดีเจทารอนอีเรสเดอร์ที่จะขยับตามมาหาซันดอกซันไน
โอ้
และปิดตัวของซูสามสองสองได้ด้วยครับ
สุดยอดนะตรงอีเรสเอลสูครับจังหวะนี้
เลยไม่ได้ตั้ง landing บินเลยครับ
เอ้ยว่าไงมาจังหวะเซอร์ไพรส์ครับโดนไปครึ่งหลอดครับจากทางด้านเวเลสผมหานเข้ามากลางวงอย่างนี้ครับโอ้แล้วมีกอสเซเยอร์อยู่ด้านในครับแล้วดูฮะยิงรัวๆครับดิฟ็อกยิงใส่ฮานแบบไม่หยุดยั้งครับสามร้อย สามร้อย สามร้อยครับผมเร่เข้ามาเร่เข้ามาว่าไงต้องรีบหนีใช่แล้วมีคลิปอยู่ครับแล้วตีบ้านครับเข้ามาหลังกับพยาเตะครับผู้ไหนปิดซึ่งเป็นฮอนจูเดแต่ว่าตรงนี้ตีบ้านขอบ้านอย่างเดียวพอไหมเฟิร์สบันบอกขอเข้าไปตีหน่อยดินเสิร์ตเข้าไปเหลืออีกหน่อยนึงแล้วปิดได้ไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวยังไม่ได้ครับเอาแล้วไงฮะ
มีคลิปอยู่ด้วยครับ นิดหนึ่ง คลิปมา คลิปมานิดหนึ่ง ตีได้ไหม ไม่ได้ครับโอ้ ความโอ้โหสุ่มเสี่ยงเมื่อกี้นี่เขาเคลียร์ได้ครับแล้วสามสิบ
เฮ้ย โอ้
สี่สิบ